มหาพรครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียงนะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านเกษตรอำเภอนะครับ ให้เป็นตัวแทนนะครับมาชี้แจงแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับ การบริหารจัดการภัยพิบัติด้านพืชนะครับ ซึ่ง ในทุกๆปีเนี่ยเราจะ คุ้นเคยในช่วงที่เกิดภัยหรือว่าใกล้จะเกิดภัยนะครับ ที่เราจะมีการ เตรียมการหรือว่ามีการดำเนินการนะครับ อย่างเช่นการชี้แจงการ มีมาตรการต่างๆนะครับ ซึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ได้มีแนวทางคือไม่อยากให้ มีการ ปฏิบัติหรือว่าดำเนินการในช่วงเกิดภัยหรือว่าใกล้ๆเกิดภัยอย่างเดียวนะครับ ท่านมีแนวทางอยากให้ มีการเตรียมบริหารจัดการนะครับ เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในช่วงเกิดภัยให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยได้มีแนวทางมอบเป็นนโยบายที่มีเรียกว่าโมเดลนะครับ โมเดล สี่ห้าสาม โมเดลนะครับ
กรมส่งเสริมการเกษตรมีแนวทางจัดการน้ำท่วม สี่ ระยะให้เป็นแนวทางป้องกันครับ หนึ่ง ระยะลดผลกระทบป้องกันความเสียหายล่วงหน้า เพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นให้ปรับผังแปลงในสวนใหม่ ยกร่องยกโคกขุดร่องระบายน้ำสร้างโครงสร้างป้องกัน ทำคันดินรอบแปลงเลือกพันธุ์และฤดูปลูกปลูกพืชทนน้ำปลูกพืชฤดูแล้งในพื้นที่เสี่ยงน้ำหลาก วางแผนพื้นที่เสี่ยง โดยใช้แผนที่ระดับน้ำท่วมเป็นเกณฑ์กำหนดชนิดพืชสองระยะเตรียมพร้อมเตรียมตัวก่อนภัยมาถึง เพื่อลดการสูญเสียฉับพลัน เตรียมพร้อมรับมือภัยอย่างมีประสิทธิภาพให้ติดตามข้อมูลความเสี่ยงและเฝ้าระวังการแจ้งเตือนล่วงหน้า เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนน้ำท่วมหรือเก็บผลผลิตล่วงหน้าเตรียมเครื่องสูบน้ำ ติดตั้งตามจุดเสี่ยงพร้อมดีไว้ป้องกันน้ำเข้าแปลงย้ายต้นกล้าหรือพันธุ์พืชไว้ที่สูง สาม ระยะตอบสนอง บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤตเพื่อลดความเสียหายระหว่างน้ำท่วมและรักษาชีวิตพืชเท่าที่ทำได้ให้เร่งระบายน้ำ สูบน้ำออกทันทีเมื่อระดับน้ำภายนอกลด เติมอากาศให้ราก โดยใช้เครื่องเป่าลมตีน้ำหรือท่อไผ่ ช่วยให้รากไม่ขาดออกซิเจน ป้องกันโรคพืชเช่นเชื้อราโคนเน่าโรคเน่าคอดินให้หน่วยงานช่วยเหลือฉุกเฉินจัดการทางเข้าแปลงและย้ายเครื่องมือหรือผลผลิตไว้ที่สูงสี่ระยะฟื้นฟู ฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเร็วที่สุด เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลดให้ฟื้นดินฟื้นพืชโดยตากดิน เติมปุ๋ยป้องกันรากเน่าฟื้นโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนเกษตรฝายคูน้ำให้ใช้งานได้โดยเร็วปลูกพืชอายุสั้น ให้ผลผลิตเร็วเพื่อหมุนเวียนรายได้ชั่วคราวให้หน่วยงานสนับสนุนพันธุ์พืชเพื่อปลูกซ่อมหรือปลูกรอบใหม่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านครับ
อ๋อ เฮ็ดจั่งซี้นี่เอง